วานอนไม่ได้นอน
วานอนไปนอนซะ ปลามันก็คงแบบมึงกลับไปซะไป
เออมึงเดินไปหาเขาเลย
โอ้ย <laughs>
สวิงไหมเพื่อน
เมื่อกี้ประมงเหรอ
เอาป่ะ
ไม่เอาไม่เอา อุ้ย เสียงหวานใช่
ดุดุทั้งนั้น
กล้องโคตรสวยอ่ะเบน ดูดิ
อืม
อุ้ยเฮียแม่มึงนั่นไงเกือบโดนกู หลอนเลย หลอนเลย